ไหลเวลาสอมเป้งค่ะสบายดีสกคนเนี้ยไปห้แกผักบ้งบิวงามงามครับ<ช>นี่ยบิวงามงามกสกคนเมือนี้มืนอนี้บิวสวยบิวงามดีแล้วสิเมืกี้ักบงมาเห็ดกินนกสกคนเอามาเห็ดแยคสักคบผัดผักบุ้งผายแดงเนี่ย ก่อนเทาสิไปน้ำฮาเป็เอ้าน้ำหมองมันต๊กนอนยามแดงนอนน้ำ้างนอนมึงตีน้ำน้ำในยอดเขาเนาะทุกคนฝนบริเวโต๊กคันแต่ว่าน้ำในยอดเขานี่นะนี่ทุกคนนี่จ้าพูนเนี่ยสิไปหาเก็บผักบุกนอนทุกคนนอนพักบุกกับโบอยากงามเลยเนาะทุกคนเดิมโบอยากงามเนี่ย นี่ให้ที่เฮาดกดกข้าโอ้ดกหญ้าออกสุดก่อนเนาะทุกคนเกี่ยวกันเลยเพิ่นแต่ว่าบ่อนหันยักๆหน่อยนึงนี่กะบรรยากาศยามแดงท้องฟ้าสดใสดีทุกคนบรรยากาศดีขนาดเจ้ะมื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะทุกคนมื้อนี้แดดนี่จ้ะโอ้น้ําค้างตกน้ําหมอกนจหมอกจกน้ําค้างทุกคนนี่ เห็นหนากเนาะมิดไซซ์นี่เลยทุกคนตกเหมือนทางนางกับเป็นผู้เขาเนะทุกคนอุ้ยทองฟ้าสดใสดีเนาะทุกคนวันนี้มากมากนี่เดียวไทยทุกคนมึงอู้โอ้นี่เขาจ้าเดียวเ่อไปหาเก็บผักบุ้งกันเนาะทุกคนเนาะ พักบงโบยากงานไปเนาะทุกคนมันอันนีะเนะนะโบเก็บส่งบโบเก็บไปบโบเก็บไปตลาดสองทีแต่เนาะทุกคนบุหรี่ดุแม่บอสสบายก็ได้บุหรี่ดุบุหรีไปขายสักนี่เก็บเอาตะหยอนเก็บเอาตะหยอนงามๆมันเนาะทุกคนทุกคนเก็บเอาแต่ชูมันงามอุตัดไปให้หมูุ่นตีนี่ทุกคน เออเบือนเทมต้าในมือตาต้อกให้มันปรงใหม่มันจัง่ะนี่ทุกคนมันบ่อควายได้เก็บไปขายบ่อเด้เก็บเก็บกินกันส่วนหน่อยเนาะทุกคนมันก็เลยเดิมบ่อยอยากงามเดียวอยาก็ได้ได้นาะอืนี่แท้เนี่มันยังงามอยู่นีเลยออื่นมาตัดอีเล็กน้องก็มาเนาะ แห้งเนะทุกคนนี่ได้กระซั่หนึ่งนะมันเดิอบแก่แถวมันบวอยากงามมันบวอยากสวยงามเดียวเด้เสมาตานมันออกแล้วทุกคนเนาะป้าเอ้าพักขยแยงทุกคนกรอบง่ายหนึ่งหุ่นพักขยแยงเดี้ยเอาเอาหนีเหยาะออกจแกมันให้มันใหญ่ๆเนาะทุกคนอึ๊บ อือ้ยอดงามอีดีทุกคนเหยอดตุ๊กยิ้มเลยคุณแกงเน้นเนาะแกงนมไม้แกงนมไม้โสมเนาะทุกคนนี่เอาไปใส่อ๋อกบนำเสแปรดหอมเนาะทุกคนโอ้หอมหอมเลยเด็นดนมกวันหอมอีดีนี่ค่ะปุ๊บเข่าเ่ากระสลายเกี่ยวล็ดรู้ทุกคนเด้อผู้ได้ใจดีก็มาเกี่ยวซอยเขาในเ่เด้อ <c oughs> แกวเขาเราทุกคนเนาะแต่ก็ยังอีกโดนอยู่ดอกแกงสิแดงเกี่ยวเราทุกคนเนาะนี่เออมันมันโมแย่กันแถวแรกมันแย่กันเหรมันอันนี้แถวแรกมันแย่กันแต่มันมันอยากขึ้นขึ้นบองหางมันทุกคนคือบ่อหนี่นี่บ่อหนี่มันขึ้นแย่กันบองหางแถวนี้มันยังงามอยู่เพราะว่ามันยังห่างๆอยู่เนาะเฮาบ่อไร่ได้ได้ยินแต่เสียงวันนี้มาเห็นหน้าแล้วกัน หนาครพ่อมาตะสี้เขาแล้วตะกคนก็อยากเอออย่างสิ่วงกันเนอะพ่อมาตะสี้เขาแหลมเมื่อกี้นี่ก็โล่งมากมะมะไรเป็ดแน่สิไปได้เป็ดเดี๋ยวเก็บผักบุ้งเลี้ยบก็สิไปได้เป็ดเนอะน้องคนเนาะเฮ้ยฮาได้เป็ด,าาปดมึอนี้เป็ดมันโม่มาอีกอะตัวไงไว้เขาให้อ่านอืมอีจ้า <laughs> หนากะโลนโดนโอ้ยหนาลำ นี่เอาแน่น่เอาแน่น่สองเงี้ยป้าพักขันยังแต่ว่าตัวนี้ใบเดมพุนใบอะไรเนี่ยอืมผักขันยัอืมใบเดมเดมเนาะมันบวอยากหอมผู้สามบะทำไมนมึงเดินเข้าสีดวงดมมือหอมอยู่มันหอมมาแหงแต่ว่าใบมุนหอมกว่าเนาะทุกคนใบมุนมุนมันหอมกว่าตัวตัวนี้มันใบเดมมันบวอยากหอมนี่อ่ะ นี่ใบมุดแบบนี้นี่หอมทุกคนนี่หอมนี่นี่เด้อพักขันยี่เออเท้อนี่เข้าไปปลูกไวในสวนก็มีเกิดยีบอ่ะนี่ทุกคนพักบงเข้ากันนี่แหละบงยากงามเนาะไปพ่อแหละเข้าสิไปหาอะไรเป็ดโตให่ใหญ่เลยปลายเมื่อเข้าสิไปหาอะไรเป็ดวันนี้เนาะทุกคนโอ้พักขันยงได้เว้ย ส่องสามกดอ่ะชี่กดอ่เนี่ยเออแตละเธือไปหาหลอกเก็บผักแยงเราทุกคนบบเดนี้เนี่ยมาหามาเอาหลดอยู่นี่อยุกนานผักบุกเอาผักบุกมาพัดกินแรงเาทุกคนนอนพัดผักบุ้งก็เขาก็มึงยเยนาะทุกคนมีซ่องไฮเดะงามนาะสกับนอนชองไห้พบา <อ>เยอะก่อเขาง่าก็เงาเนาะง่าก็เงาก็เงางามให้ซองให้หน่งามทางไหนเพราะว่ากำลังเห็ดปีทำเห็ดท่องปองปีที่ซองเนาะปีนั้นเท่าเห็ดหน้าแสงเน,น,นาะออรอห้าสิบห้าเป็ดโอ้ 25, 5, 5. ยอตัวขนาด แค่เนี่ยฝนมันยังสีโต๊กอีกอยู่ฝนก,ก็ลังยุดโต๊กมือมือหนี้เ้าทุกคนเพรว่านี่กระโต๊แต่บะโต๊กมอมอมสีแจงมอตอนสีแจงฮะสามสีโมสีหามุ่งสีนะกพขอแจงน้ากาเศร้าแล้ว,ออลว,วทุกคนเดี๋ยวหนองเมือม่อมาห็ดกินเดี๋ยเขาสไปน้ำหาเป็ดกัน,นทุกคน แต่มือพาแต่ทุกคนมาหาปิดบางมือมันบางมือมันอันนี้มันกับมาเองเนาะทุกคนแต่มือนี้บางมือไรมือเติมกับมาตรงให้เข้าไปนํายีตมาเขาก็เดิมเดืองแต่เนาะทุกคนฝ่ามือนั้นเนี้ยเอาให้เ <para> บิ <60 acab eterm oon> ่งที่เข้าทายมือนั้นทายมือนั้นยังเขี้ยวอยู่แต่ว่ามือนี้เดิมเดืองโอ้หนกบ่ไปอีกทุกคน ย่างไก่ย่างงูไปโอ้หาเบิ้งเดิมมันสีดินไปทุกคนนี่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 เป็นฟูงยนนองำำยู่อ,อนบนน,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  <c ười> น,นี่ทุกคนนี่ย่้อนนี่ลำลำด้ยเดี๋ยวไปเอาย่างย่างย่างงูไปโอ้ฝนฝนมาย่างมาไก่ปนนี่ย่างงูไปย่างอีฟุง้งหนึ่งทุกคน งานขึ้นก๊กระเบ่งเดียวเดือบรอยเดิมอยากดึงเดืองเนาะทุกคนกคน็สิได้เกียวไว้ปีนี้นี่จ้ะนี่อ่านี่แม่ว่าบางคือกับเสดเอารถเกี้ยวเนาะทุกคนเพราะวะ่าขั้นเฮาเกี้ยวเกี้ยวเองนะมันมันมันเกี้ยวสาแล้วมันฝนมันสีห้ามเพราะวะ่ามันมันซุกสวงถึอฝนเนาะทุกคนซุกสวงถึกฝน ฝนตกมาใส่เน่ะมันสีเน่ามันสีเอาประทัดเนาะทุกคนมันสีแบบเป็นขาวเน่าให้รถเข้ามาเกี่ยวดีกว่าเนาะทุกคนเกี่ยวมันแดด่กับเกี่ยวนี่นี่บางเด็กก็ดึงงวดนะเนาะทุกคนเนาะนี่เดี๋ยวสันมากระดิ่งในหนูอีกกองบาสนึงทุกคนบินไปบ่ดาหนี่ทุกคนเอ้ยมากิน สีมึงตีนี่นี่นี่เดี๋ยวตต่แต่กลางอยู่สีนี่นะให้เนี่ยผู้ดีเกือบห้าเย็นไหนตากันซิ้วก็ขึ้นทุกคนเอ้ยอย่าถ่วงกันเนาะซิ้วก็ขึ้นนาก็โอ้ยสูมขนาดสูงเลยเฮ้ยเดี๋ยวก็มีแต่ขั้นไข่เขาเนาะชี้เขามาเขาก็มางชี้คำคำเนาะทุกคนเนาะคำจนอาทุ่งซีเดี๋ยวก็ยังมาชีู้่ ท่นบุซีไห้กับบุญจซีวาว่ามาบานมาแต่บ้านไก่มาต่บานไก่กันจะเป็่นในซีไห้รอทนอะเป๊เป๊ะเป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 โอ้ยอยู่ไฮรุมคุณเดี๋ยวเขาสียางดัดเขาไปทางนี้เราตะกนนาะัดเป็นข้นมาได้ขันยางสวนไปหันดงไปโอ้ขัน่งโอ้ขยนแข่งบ่นงามอ่ะโกบบซ้งหนึ่งคนหมุนปลาคนนด้นคนละบาทนึง โอ้โอ้ไปหมุนไปทุกคนเลย้ยยางวัยางไปนี่แหละดีอีกแล้วบางนึงนี่ยางเห็นเดี๋ยื่นเชียงหนามอยู่ดีเนาะฮางมุกเขาล็อกกอกดอกดอกๆอกไปให้ได้ดีอีนะอ้ยหนักต้ปิดเนัะคัน นี่ว่าซ้ำหนีเนาะทุกคนชิปชิเบตชิเบตโตขั้นโตัวสาวก็โตัวใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วพี่นี่เด้เด้คุณทุกคนอีกกลุ่มนึงอยู่คู่สาอีกกลุ่มนึงยังอยู่ในป่าเขาอยู่ยังไงล็อกล็อกล็กล็อกล็อกลกลกลกอกเอาแพเด้มาใส่ใส่ว้นี่เนาะทุกคนต้องใส่หนองสายแล้วมาใส่ใส่ใบนี้ เบิง้งเดี๋ยวเบิ้งก่อนว่ามีปลาบ่าเนาะคือคือ,คอสิมีอยู่เนาะทุกคนเดียวเดียว,วใครเบิงก่อนดึงขึ้นมาเบิ้งก่อนบ่าหน,นี่งดึงมาหน่อยหนึง่งโอ้ยมีอยู่กุ้งกุ้งเดี๋ยวก็ไปชิวหน่อยหนึ่งอะเอาไปคึด <laughs> สงสัยเอามาใส่ใบเบิบ้งตอนฝนตกแหงๆเนาะทุกคนเมื่อวานนี่ฝนตกเมื่อวานนี่แห้งแหงเนี่ยมาทันีไปน้ำทับเป็่อทำต่อไปห่อเสียดอลพด่พูนพูน นี่นี่จุ้ยนี่นี่ี้งพันไปอยู่ขาวๆอยู่นี่ดกโดดโดดดดดมเบิด์ดเลยมาเกี่ยวในนี้หยากเลยนี่พิ่ดมพัดเหมือนนั้นโดมพัดแต่ก็กกสูงแน่กระโดมทุกคนเห็นบ่นี่บางนี่ตอนเกี่ยวหยากเลยโดมพัดธรรมะเทวรรคเทวรรคันธนาพี่โอ้ยแค่เนยมันขั้นโดมมาแนวเดียวนี่อันนี้เกี่ยวเกี่ยวง่ายอยู่เนาะทุกคนขั้นโดมควายกันน่ะโอ้ย จำสีน่าก็สายก็ขัวมุนสายมุนขัวอยู่เนาะดกลุกลกลกลกนี่ทุกคนดมเบิ้ลแถวนี้เขาก็ได้โดมเบิ้เขียวเดืองเดี๋ยวสิได้เกี้ยวไหวเดี๋ยวคือลุกดกลุกนั่นแดนสีแดนกลับขื้นอยู่เนาะทุกคนเนี่ยแดนดัดสีหัวเทือาไหนยิ่งสีง่กลับขื้นอยู่เนาะทุกคนเนาะว้า เหมยเด็ดน้ำมันเมึงหนึ่งเียมาแล้วอ้าวไปดียุสไดายอีกเ่ะมันมาอะไรอ่ะปว,กว,ว,วดกระบ,บาน,าน,นปว,วดกระบ,บานน้ำเป็ดนะทุกคนเด่นรัดหนาลัดลังอยู่มาแล้วบอสตัหกโตหันเออลัดทุกคนนะ เล่นน้ำมานมงหนึงกินหอบเกัาตรงว่าให้หน้าคือเกาทุกคนโอ้นกๆๆๆกคุณนก um คุณค e. ุณคุเห็น้วยทุกคนมุนป้าไปแล้วนอกวว้ากๆอกล ดอกดอกยังยังมไปอยู่ยังดีอยู่ดีอยู่นี่ทุกคนี่ตอยู่บนนี่นอยู่ดอกดอกกดกดะไปเดี๋ยวแม่นเขาขอแล้วทุกคนดอกดอกอเออเขาแล้ว อ้อาวยางอีกอยู่ก่อนสิจบเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเก็บไข่เนาะทุกคนก่อนสิจบคลิปเดี๋ยวสิไปเก็บไข่ฝนตกใส่มันแหนบบุกขาฝา,ากดอนกนี่ทุกคนอันนี้คือไข่เป็ดไข่เป็ดเนทุกคนนี่เดี๋ยวเอาสิเก็บเอาเจ๊กหน่อยใช่หรือเอาไว้หน่อยนึ่งถ้ามันเปิดมันจะฝากต่อ มึงสาวเ้าก็เก็บอยู่นหน่อนหน่วยหนึ่งนี่จ้ะทุกคน,ม,นกมันบริยาม,มันบดใครในไหนหนาวอ่ะเ้าวบริเนี่ยมึงสักนี่จ้ะเดี๋ยวเอาเปลกก่ากระตามาเก็บใส่นในใเก็บกไข่ทุกคน,นคเก็บไข่มากินนี่ามันเนาเอาไปนี่ฮะเออตาฝนอยู่สูเมอร์สุเวนโอ้ยสลัมแตก <laughs> พุ่งดีๆไปโดนท่าใดเลยบนริษัทป้าไหวซองหน่อยให้มันเห็นเออเอาข้องปลอกไปเดี๋ยวนี้ซังกระสีปกไหวนะทุกคนฝุ้นติโต๊ะหำใครฟุ้นโต๊ะคืมันสะเงาเออไปได้ใครมากินนะทุกคนเมื่อะัรนี้นี่อาจารย์ทุกคนไล่เขาแล้วเขาแล้วแล้วน้องทุกคนได้ถือมีดมาตัดพวกปุูกแต่ก็ดื่มถือเมื่อได้สช้เอาเมื่อนำนะทุกคน เขาต้นนี้เป็ดเขาลูกเขาโคกเป็นที่ดับรวยเนาะทุกคนในมือกับบ้านนี่แดะส่วนเราคินี้เท่ากาวักว่ามาีอย่างไรเนาะทุกคนขอบใจทุกคนในได้เพื่อนมากๆเสมอนะคะมาติดตามเด้อเดี๋ยวไปกันเด้อบ๊ายบาย